สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร 2024 รอบชิงชนะเลิศประจำเช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่ากระทิงดุสเปนเอาชนะ สิงโตคำรามอังกฤษไป 2-1 นะฮะ เกมนี้เนี่ยสเปนนำไปก่อนจากนิโก้วิลเลียมนาทีที่ 47 ฮะ อังกฤษก็อุตส่าห์มาตีเสมอได้จากโคพาเมอร์ตัวสำรองนาทีที่ 73 แต่ก็สุดท้ายเป็นสเปนที่แซงชนะได้จากมิเกลโอยาซาบาลครับตัวสำรองลงมายิงในนาทีที่ 86 ครับสเปนคว้าแชมป์ในสมัยที่ 4 ครับส่วนอังกฤษก็อกหัก 2 สมัยติดเลย สรุปอีกทีครับเส้นทางสู่แชมป์ของสเปนครับถือว่าปีนี้ฟอร์มแชมป์จริงๆนะเล่นดีด้วยรอบแบ่งกลุ่มก็เป็นแชมป์กลุ่มชนะ 3 เกมรวดผ่านทั้งอิตาลีโครเอเชียอัลเบเนียนะฮะแล้วก็รอบ 16 ทีมก็เอาชนะจอร์เจีย รอบ 8 ทีมชนะเจ้าภาพเยอรมนีฮะรอบรองเอาชนะฝรั่งเศสอีกแล้วก็รอบชิงก็มาชนะอังกฤษครับถือว่าตบทีมใหญ่ได้หมดทุกเกมเลยนะฮะ ส่วนดาวซัลโวในปีนี้ก็ตกเป็นของทั้ง 6 คนครับ มิคาลตาเซ ชาแลน บูเซล่า เคน กักโป แล้วก็อัลโมที่ซัดไปคนละ 3 ประตูฮะ แล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในยูโรครั้งหน้า สวัสดีครับ